สว.อังกูรหนุนสพฉ.เพิ่มความปลอดภัยสร้างความเชื่อมั่นให้นักท่องเที่ยว พลตำรวจตรีอังกูรคล้ายคลึงประธานอนุกรรมาธิการความปลอดภัยด้านการท่องเที่ยวและการกีฬานำคณะลงพื้นที่ศึกษาดูงานที่สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือสพฉ.จังหวัดนนทบุรีเพื่อประเมินศักยภาพด้านการแพทย์ฉุกเฉินในการรองรับนักท่องเที่ยว โดยเรืออากาศเอกนายแพทย์อัจฉริยะแพงมาเลขาธิการสพฉ.นำเสนอระบบบริหารจัดการแพทย์ฉุกเฉินศูนย์ประสานสิทธิผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตและเทคโนโลยีช่วยชีวิตทั้งศูนย์นเรนทรรถสื่อสารดาวเทียมและห้องปฏิบัติการเสมือนจริงเฮลิคอปเตอร์ โดยพลตำรวจตรีอังกูรชื่นชมการทำงานของสพฉ.ที่แม้จะมีงบประมาณจำกัดแต่ยังคงมาตรฐานสูง พร้อมเผยแผนผลักดันงบจากกองทุนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยมาพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินรวมถึงเสริมความร่วมมือกับกองทัพและตำรวจพร้อมขยายเครือข่ายช่วยเหลือฉุกเฉินให้ครอบคลุมทุกตำบลในอนาคตเพื่อเป็นการเพิ่มความปลอดภัยและสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ